เมื่อพูดถึงชื่อของ Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด หลายคนอาจนึกถึงเครื่องบินล่องหนเจเนเรชันใหม่ของรัสเซีย แต่วันนี้คุณกำลังจะได้รู้ว่าทำไมโลกถึงจับตามองมันมากเป็นพิเศษในปี สองพันยี่สิบหก เพราะนี่คือเครื่องบินขับไล่ที่ถูกยกระดับครั้งใหญ่ที่สุด ตัวลำที่เงียบกว่าเดิมระบุตัวตนยากกว่าเดิมและอันตรายยกว่าที่เคยจะพบเห็นบนท้องฟ้า เครื่องบินที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแค่ต่อกรกับศัตรู แต่ถูกสร้างมาเพื่อครองน่านฟ้าด้วยความเร็ว ความคล่องตัวและเทคโนโลยีล่องหนที่พัฒนาใหม่ทั้งหมด คุณอาจเคยเห็น เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอฟ สามสิบห้า แต่ Su ห้าสิบเจ็ด รุ่นอัปเกรดล่าสุดกำลังเขียนกฎใหม่ขององค์การรบทางอากาศแบบที่หลายประเทศคาดไม่ถึง ยินดีต้อนรับสู่ Auto Pulse แหล่งรวมเทคโนโลยีทางการบินและอาวุธยุคอนาคตที่คัดสรรมาเพื่อผู้ชมที่หลงใหลความล้ำสมัย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก Su ห้าสิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก แบบเจาะลึกทุกมิติตั้งแต่ความลับด้านเทคโนโลยีการอัปเกรดใหม่ที่เปลี่ยนสมรรถนะ ไปจนถึงระบบความปลอดภัยที่ถูกออกแบบให้รองรับการบินความเร็วสูงและอยู่รอดบนสนามรบยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบด้านการออกแบบ อาวุธหรือระบบสมองกลของมันวันนี้คุณจะได้รู้ครบทุกส่วนแบบไม่มีตัดทอน หากพร้อมแล้วเราเข้าสู่ข้อมูลฉบับเต็มของ Su ห้าสิบเจ็ด ได้เลย ปี สองพันยี่สิบหก นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Su ห้าสิบเจ็ด แทบทุกส่วนของเครื่องบินได้รับการอัปเกรดใหม่และเพิ่มความสามารถให้พร้อมรับศึกสงครามอนาคต ตั้งแต่เรดาร์ตัวใหม่ที่ทำงานด้วยระบบ เอ อี เอส เอ รุ่นพัฒนาขึ้นให้ระยะตรวจจับไกลกว่าเดิมหลายเท่า และสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายสิบเป้าพร้อมกัน ระบบ เอ ไอ ของเครื่องบินถูกปรับให้ฉลาดขึ้น มีความสามารถวิเคราะห์เส้นทางการหลบหลีกของศัตรูแบบเรียลไทม์และคาดการณ์การยิงตอบโต้อย่างแม่นยำ การเคลือบผิวล่องหนถูกพัฒนาให้สะท้อนคลื่นเรดาร์ได้ดีขึ้น แม้จะบินในความเร็วสูงหรือสภาพอากาศแปรปรวน นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวโหมดไร้คนขับที่เริ่มเข้าสู่การใช้งานจริง ซึ่งทำให้ Su ห้าสิบเจ็ด สามารถทำภารกิจที่อันตรายโดยไม่ต้องเสี่ยงนักบินอีกต่อไป นี่คือภาพรวมของอัปเกรดที่ทำให้ Su ห้าสิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ลึกลับและอันตรายที่สุดของยุคนี้ ในด้านราคานั้น Su ห้าสิบเจ็ด ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินล่องหนที่คุ้มค่าที่สุดในโลก ราคาต่อหนึ่งลำถูกประเมินอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ แต่หากเลือกชุดอุปกรณ์เสริมขั้นสูงและระบบ เอ ไอ เต็มรูปแบบราคาจะขยับไปที่ราว ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านดอลลาร์ แม้จะดูสูงแต่เมื่อเทียบกับเครื่องบินเจเนเรชันที่ ห้า อื่นๆที่มีราคาเกิน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ขึ้นไป Su ห้าสิบเจ็ด ถือว่ามีความคุ้มค่าในระดับที่หลายประเทศกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจัง จุดเด่นคือต้นทุนซ่อมบำรุงระยะยาวต่ำกว่าเครื่องบินล่องหนแบบตะวันตกอย่างชัดเจน เพราะโครงสร้างหลายส่วนถูกออกแบบให้บำรุงรักษาได้ง่ายและไม่ต้องพึ่งชิ้นส่วนหายากหรือระบบซ่อมบำรุงเฉพาะทาง หัวใจสำคัญของ Su ห้าสิบเจ็ด คือเครื่องยนต์อิเดลีเยสามสิบ รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงขึ้นและเผาไหม้สะอาดกว่าเครื่องยนต์รุ่นก่อน หนึ่งในความสามารถที่โดดเด่นที่สุดคือการบินในโหมด supercruise ซึ่งสามารถรักษาความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ afterburner ทำให้ทั้งประหยัดเชื้อเพลิงและลดโอกาสถูกตรวจจับจากอินฟราเรด เครื่องยนต์ตอบสนองดีแม้อยู่ในมุมหักองศาสูง สามารถเปลี่ยนทิศได้อย่างนุ่มนวลในจังหวะที่เครื่องบินรบทั่วไปอาจสูญเสียการควบคุม การออกแบบระบบส่งกำลังทั้งหมดถูกควบคุมด้วยสมองกลที่คอยวิเคราะห์แรงดันลม หนาแน่นอากาศและอุณหภูมิเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกระดับความสูง ทั้งหมดนี้ทำให้ Su ห้าสิบเจ็ด เป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายแม้ในสถานการณ์รบแบบประชิดตัวหรือความเร็วสูงสุดบนฟากฟ้า ด้านประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง Su ห้าสิบเจ็ด ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ดีในสถานการณ์จริง ด้วยการออกแบบตัวถังที่ลดแรงเสียดทาน ระบบควบคุมการเผาไหม้ที่ถูกปรับให้ประหยัดขึ้น และถังเชื้อเพลิงภายในที่มีความจุสูงโดยไม่ต้องติดตั้งถังภายนอก การอัปเกรด เอ ไอ ในปี สองพันยี่สิบหก ช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองได้มากขึ้น ทำให้ภารกิจบินไกลหลายพันกิโลเมตร สามารถทำได้ต่อเนื่องโดยไม่มีความจำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ยิ่งไปกว่านั้นตัวเครื่องยังคงรักษาการล่องหนแม้อยู่ในภารกิจระยะไกล ช่วยเพิ่มโอกาสรอดและประสิทธิภาพในการโจมตีลึกหลังแนวข้าศึก ภายในห้องนักบิน Su ห้าสิบเจ็ด ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสบายและความปลอดภัยของนักบินมากขึ้น หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบสัมผัสทั้งหมดช่วยให้ข้อมูลสำคัญถูกอ่านได้ง่าย มีระบบ เอช ยู ดี ความละเอียดสูงและหมวกนักบินที่แสดงภาพรอบทิศทาง ทำให้การวิเคราะห์สถานการณ์รบเป็นไปอย่างต่อเนื่องแม้ในสภาพที่มองเห็นยาก ห้องนักบินปรับปรุงให้ลดแรงสั่นสะเทือน ลดเสียงและเพิ่มซับแรงกระแทกทำให้นักบินสามารถปฏิบัติภารกิจยาวๆโดยไม่เหนื่อยล้าเกินไปพื้นที่เก็บอุปกรณ์ภายในแม้ไม่มาก แต่ก็จัดวางให้สามารถพกอุปกรณ์กู้ภัย ชุดฉุกเฉินและอุปกรณ์จำเป็นของนักบินได้ครบถ้วน ด้านการเชื่อมต่อ Su ห้าสิบเจ็ด มาพร้อมระบบ Data Link ล้ำสมัยที่สามารถส่งข้อมูลเข้ารหัสความเร็วสูงไปยังเครื่องบินแม่ โดรนและศูนย์บัญชาการภาคพื้นสามารถทำงานร่วมกับฝูงโดรนขนาดเล็กในรูปแบบ Loyal Wingman ได้ทำให้เครื่องสามารถควบคุมโดรนเพื่อช่วยโจมตี ลาดตระเวนหรือป้องกันตัวเองโดยไม่ต้องเสี่ยงนักบิน มีระบบ Machine Vision ที่ช่วยให้เครื่องบินแยกแยะเป้าหมายด้วยตัวเองจากการเคลื่อนไหว รูปร่างและความร้อนช่วยลดภาระของนักบินได้อย่างมหาศาล นี่คือหนึ่งในส่วนสำคัญที่ทำให้ Su ห้าสิบเจ็ด ฉลาดกว่ารุ่นเก่าอย่างเห็นได้ชัด ระบบความปลอดภัยของ Su ห้าสิบเจ็ด ถูกสร้างมาเพื่อให้รอดจากสถานการณ์ที่เสี่ยงที่สุด ระบบเตือนภัยหลายแบบทำงานพร้อมกันทั้งเรดาร์ อินฟราเรดและสัญญาณวิทยุช่วยตรวจจับขีปนาวุธและภัยคุกคามรอบทิศทาง ระบบควบคุมการบินฉุกเฉินช่วยดึงเครื่องกลับเข้าสู่สภาวะปลอดภัยแม้กำลังจะหมดการควบคุม เก้าอี้ดีดตัวรุ่นใหม่สามารถใช้งานได้แม้เครื่องหันกลับหัวหรือหมุนด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยบินอัตโนมัติที่สามารถนำเครื่องลงจอดเองได้เมื่อเครื่องวิเคราะห์ว่านักบินหมดสติหรือไม่ตอบสนอง ถือเป็นระบบที่ช่วยชีวิตนักบินได้จริงในหลายสถานการณ์ ท้ายที่สุดแล้ว Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงเครื่องบินขับไล่ล่องหน แต่มันคือแพลตฟอร์มรบแห่งอนาคตที่รวมเทคโนโลยีล่องหน ความเร็วสูงระบบ เอ ไอ และความอเนกประสงค์เข้าด้วยกันอย่างลงตัว มันเป็นตัวแทนขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ขององค์การรบทางอากาศ และเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่โลกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ หากคุณชื่นชอบข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Pulse เพื่อให้คุณไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปของเรา